ก็อ่านเฉยๆ
Now we start at unit 104, from to until since for อันนี้ก็ from ก็จาก to ก็ถึง until จนกระทั่ง since ตั้งแต่ for สำหรับนะทีนี้ <coughs> เวลาเราใช้ เขาก็จะแบ่งให้เลย A B C D A ก็ from from จากไหนถึงไหน from แล้วก็ to We live in Japan from
เมื่อมี from ก็ต้องมี to ตาม
1992 to 2001 ก็คือพวกเราอาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่นจากคริสตศตวรรษ 1992 ถึง 2001 นะถึง 2001 I work นะ I work from Monday to Friday ก็คือว่า
Work งาน ฉันทำงานตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันพฤหัส
ฉันทำงาน จากวัน
เอ้ยวันศุกร์
จันทร์ไปจนถึงวันศุกร์
ถึงวันศุกร์ Friday.
You can also say from until นะ
I work from Monday.
from
You can say
คุณก็สามารถพูดได้ว่าจากจนกระทั่งถึง We live in Japan from
ใช้อย่างนี้ก็ได้
1992 until 2001 ก็คือพวกเราอาศัยอยู่ในญี่ปุ่น
You can also say
จาก 1992 จนถึง 2001 นะ
from.
อันนี้ก็คือ from Monday to Friday Monday Friday from ก็จะมี to บ้าง from ก็จะมี until บ้างนะ until until ทีนี้มา B B ก็ให้ดู until until until
ชิลอย่างเดียว
นะ until นี้ตัวนี้ until ก็ until อย่างเดียว
จนกระทั่ง
บางทีก็ตัดสั้นๆเหลือ till until ก็คือ Friday until December until 3 o'clock until I come back ก็คือว่า they are going away tomorrow นะพวกเขากำลังจะออกเดินทางพรุ่งนี้ They'll be away until Friday พวกเขาจะออกเดินทางจนกระทั่งถึงวันศุกร์นะ I went to bed early but I wasn't tired. I read a book until 3 o'clock นะ
Was
ฉันไปที่เตียงแต่หัววัน ฉันไปที่เตียง
ฉันไปที่เตียงก่อนเวลา
แต่หัววันเลย
แต่หัววัน
but I wasn't tired แต่ว่าฉันไม่เหนื่อย I read a book until 3 o'clock ก็คือว่าฉันอ่านหนังสือจนกระทั่งถึง3 โมง 3 โมง3 ทุ่มนะ
ฉันต้องการไปนอนแต่หัววัน แต่ฉันก็ไม่ได้เหนื่อย
Wait here until I come back ก็คือรออยู่ที่นี่ จนกระทั่งฉันจะ กลับมา
Wait here, wait here.
Wait here until I come back ก็คือว่า
จนกระทั่งฉันกลับมา จนกว่าฉันจะกลับมา
คอยอยู่ที่นี่จนกระทั่งฉันกลับมา until Friday ก็คือจนกระทั่งถึง วันศุกร์
I come back. You
You can also say till นะ equal until ก็คือว่าคุณสามารถพูดแค่ till เฉยๆก็ได้ มันก็มีความหมายเท่ากับ until เหมือนกัน Wait here, wait here till I come back ก็คือรออยู่ที่นี่ จนกระทั่งฉันกลับมา wait นะ wait wait นะ wait หรือ wait
อันไหน
นี่ wait wait here นะ wait
With
wait นะ
wet wet wet
wait
wet
wait ด้วย
wet
wait หรือ with
wet
wait
WI wet
wait here นะ
wet here
เห็นเพื่อนเรา with นะ
นะ
ไอ้พวกอะไรพวกเบนเยียมอะไรมาเนี่ย
With with เดี๋ยวมันก็จะเกี่ยวกับ
with with มันเกี่ยวกับ แต่ว่า wet wet เนี่ยมันจะเกี่ยวกับ
wet แปลว่ารอ
wet มันเกี่ยวกับ wet หลายอย่างนะ wet เปียก
wet
wet
อันนั้น wet อันนั้นเป็นตัว e ตัว
นะ
e
et ใช่ไหม
wet ตัวนั้นเป็นตัว et
wet
wet ตัวนั้นแปลว่าเปียก
wet เปียกใช่ไหม with with ก็คล้ายๆ w i t h with
ใช่ ตัวนั้นก็เป็น i
อันนี้ which wait here till I come back รออยู่ที่นี่จนกระทั่งฉันกลับมา Compare ก็คือว่าเปรียบเทียบ How long will you be away ก็คือว่านานเท่าไหร่ที่คุณจะจากไป until Monday ก็คือว่าจนกระทั่งถึง
อีกนานไหม คุณเดินทาง
วันจันทร์ When are you coming back ก็คือว่า When are you coming back เมื่อไรคุณจะกลับมา ก็คือว่า on Monday จะกลับมาในวันจันทร์ ต่อไป C C ก็ since addition
Coming back อันนี้ตอบเฉยๆ on มัน
นะ since addition a
since นับ ตั้งแต่
time in the past
นับตั้งแต่
to now
จำความได
คือตั้งแต่
้
a time
ตั้งแต่เวลาที่เป็นอดีตจนถึงปัจจุบัน
ก็จะใช้แล้วก็ใช้ a time a time ก็จะใช้ เวลา
A time in the past to now.
ต่อด้วยเวลานะ in the past to now จากอดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบัน We use since
เราจะใช้ since
after the present perfect
แต่ก็เป็น
have been have done etc.
แต่ก็ไม่ได้เป็นอดีต กลับเป็น perfect ใช่ไหม
Present perfect ก็คือว่าพวกเราใช้ since after the present perfect
เจอ since ที่ไหนก็ perfect ที่นั่นใช่ไหม
หลังจากประโยค present perfect ก็คือมี have been มี have done etc.
So and Dave
เป็นต้นนะ
Joe is in hospital.
Since Monday, since 1998, since 2:30, since I arrived
Have been
นะ
done.
Joe is in a hospital. He has been in hospital since Monday. From Monday to now. ก็คือว่าโจนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาล เขาก็อยู่ที่โรงพยาบาลนะตั้งแต่วันจันทร์ ตั้งแต่วันจันทร์ From Monday to now ก็คือตั้งแต่วันจันทร์จนกระทั่งถึงเดี๋ยวนี้ Sue and Dave have been married since 1968 ก็คือว่าสุแล้วก็เดฟก็ได้แต่งงานกันตั้งแต่ 1968 นะ from 1968 to now นะ equal ก็คือมีความหมายเท่ากับ from
1968
1968 ถึงเดี๋ยวนี้ Monday since Monday to now นะ It has been raining since I arrived.
ฝนตกตั้งแต่
นะ ฝนมันตกตั้งแต่ฉันมาถึงนะ
ฉันมาถึง
I arrived.
แสดงว่าตอนนี้ก็กำลังตกอยู่
From อดีตจนกระทั่งถึง now อันนี้ใช้ since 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 since.
Right.
Compare ก็คือเปรียบเทียบ We live in Japan from
Has been raining since
1992 to 2001 พวกเราก็อาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่นจาก 1992 ถึง 2001 We live in Japan until 2001 พวกเราอาศัยอยู่
ไอ since ไอที่อยู่หลัง since มันเป็นประโยคไหมเนี่ย
นะ
จนกว่าฉัน
ไอ้พวกนี้มันคล้ายๆเป็น preposition นะ
ขยายความเฉย
preposition มันเป็นคำที่
เชื่อม
ขยายเชื่อมนะ conjunction พวกนี้
ไม่ใช่ตัวหลัก
ไม่ใช่ตัวหลักคล้ายๆเป็นคล้ายๆถ้าในบาลีมันก็เทียบกับตัววิพัฒน์
อย่างนั้นก็ไม่ใช่ประโยคกัด ไม่ใช่ประโยคกัตตุกัมมะ
วิพัฒน์ก็สิยองโยนาหิสนังสมาหิสนังสัมมิงสุอันเนี้ย คล้ายๆพวก from until to in at พวกนี้อันนั้นนะก็ Now we live in Canada. We come to Canada in 2001 เดี๋ยวนี้พวกเราอาศัยอยู่ที่แคนาดาพวกเรามาถึงแคน
ไม่ใช่ and เหรอ
ฮะ
2001 เลยเหรอไม่ใช่ and one
2001 2001นะ
ไม่ใช่ and one นะ
ไม่ใช่ and one หรอก 2001 2001 นะหรือ
ไม่เติม and one นะไม่ต้องเติม
2001 นะแต่ 2001 นะ
แขกคงใช้
2001
2001 มั้ง
2001 ถ้าบอกหมายเลข We have lived in Canada since
We have lived Canada since
2001 ก็คือพวกเราอาศัยอยู่ที่
2001.
แคนาดาตั้งแต่ 2001 Equal from 2001 until now
For นะ ปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่
จาก 2001 จนกระทั่งถึงปัจจุบัน อันนี้ since ก็ since ก็คือจากอดีตจนถึงปัจจุบัน
แค่เล่าอดีตให้มันจบเป็นปัจจุบัน
แล้วก็ จะใช้ในลักษณะ present perfect นะ present perfect
ปัจจุบัน perfect ปัจจุบันสมบูรณ์ ปัจจุบัน
We use for, not since.
Addition a period of time
Period of 3 days, 3 days, 10 years.
นะ 3 days 10 years etc. ก็คือพวกเราใช้
So
for นะ ไม่ใช้ since กับการเวลาที่เนี่ยเกี่ยวกับระยะของการเวลา 3 day 10 years ก็คือว่า 3 วันหรือว่า 10 ปี Joe has been in hospital for 3 days, not since 3 days ก็คือว่าโจนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลตั้ง 3 วัน ตั้ง 3 วัน ต่อไป D D ก็ for for ก็จะ addition a period of time for นี้ก็จะใช้คู่กับระยะของเวลา ระยะของเวลา period of time, period of time for 3 days, for 10 years,
ช่วง ยุคของเวลา
for 5 minutes, for a long time นะ
ผ่านมา 3 วัน
สำหรับ 3 วันสำหรับ 10 ปีสำหรับ 5 นาทีสำหรับการยาวนาน Clay stay with us for 3 days
Joe has been in hospital for 3 days.
นะ เคก็อาศัยอยู่กับพวกเรา
โจอยู่โรงพยาบาลผ่านมา 3วัน
นะ 3วันตั้ง 3 วัน I am going away for a few weeks ก็คือว่าฉันกำลังจะออกเดินทาง
Karen stay with us for I'm going away.
สัก 3 สัปดาห์สัก2-3 สัปดาห์นะ I am going away for the weekend ฉันกำลังจะออกเดินทางสักฉันกำลังจะออกเดินทางในเวลาสุดสัปดาห์
For
They have
อันนี้ for ตัวนี้
been married for 10 years
คนละความหมายใช่ไหม ใช้ต่างความหมายไม่ใช่ for สำหรับเหมือนกันนะ
ฉันกำลังจะออกเดินทาง
ไม่เหมือน for me นะ
ในอันนี้ต่างในเวลาสุดสัปดาห์
ตัวนี้ใช้ช่วงของเวลา
มันอะไรก็ตามก็จะเป็น a period of time, a period of time ก็จะใช้ for
period แปลว่ายุคสมัย period ช่วงเวลา
ยุค ระยะช่วงของเวลา period of time, past period, past period, future period
หนัง period
อันนี้ก็
หนังย้อนยุค
They have been married for 10 years ฉันพวกเขาก็ได้แต่งงานกันมา 10 ปีแล้ว
They have been
For 3 days
married
ก็คือ Sunday, Monday, Thursday
for 10 years.
ก็ for
พวกเขาได้แต่งงานกันมา10ปีแล้ว
3 days นะ 10 ปีแล้วแต่งงานกันมา 10 ปีแล้ว
For 10 years.
For unit 104, you can remember from to or from until or till or since for. From to, that mean from the past to
From from from
now นะ
From unit
Until you can use until you can use from the past to until whatever.
101.
Okay, Friday, Monday, Tuesday. Okay, but since you can use with a time in the past, a time in the past, and for you can use with the period of time. For since that mean since the past to now นะ For that's a period of time 1 2 3. Okay, the number, the long time. Okay, that's you can use with for. For units 104, that you can remember 1 2 3 4 1 2 3 4 4 4 verb from, until, since, and for. That's easy, so easy. This unit so easy.
Easy เหรอ
So easy. And for exercises, you can do it by yourself, and
I'm learning English now.
in the exercises, for the difficult word, you can see
I come to England.
journalist. Journalist mean in Thai language called นักข่าว
ฉันมาอยู่ในอังกฤษ
Journalist.
ในปี
And another word very easy. That's easy. If not easy, you can open the dictionary and see it again and again. Then you can remember that word, whatever the meaning and the grammar, essential grammar. And today we finish about unit 104, and you can try by yourself for remember essential grammar, because essential grammar very important. The one book, and if you can remember that in the same in Pali language, you can remember the Vayakorn and the grammar Pali, and the English you can remember essential grammar.
เกี่ยวอะไรบาลี
The same, same, same. You remember by heart in Pali language and in essential grammar also you can remember by your heart. <laughs> Okay, today finish. Bye. See you again.